อันนี้คือ ธรรมดาก็คือใช้ ถ้า x เท่ากับ1ก็ทำอย่าง x เท่ากับ2ทำอย่าง x เท่ากับ3ทำอย่างถ้าเกิด x ไม่เท่ากับ1และไม่เท่ากับ2และไม่เท่ากับ3ก็ทำสุดท้ายคือเงื่อนไขสุดท้าย ตัวอย่างนี้เข้าใจนะ ก็คือเรามีเงื่อนไขอยู่4ตัวตามไอ้นี้เป๊ะเลย แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพราะว่า ใน4อันเนี่ยเราทำแค่อันใดอันหนึ่งเท่านั้นน่ะ แล้วก็ใช้ รูปแบบอย่างคือใช้ if else แล้วก็ if ใหม่ ก็คือ if ถ้า if x เท่ากับ1เนี่ยเราก็จะพิมพ์ a ออกมาถูกไหม แล้วก็ใช้ else ฝึก ใน else เราก็ใช้ if อีกตัวหนึ่งก็เป็นการ ซ้อน if เพื่อจะได้เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งซะ <coughs> ถ้าเกิดการทำงานของตรงนี้ก็คือ เราต้องเช็คไอ้ตัวนี้ก่อนว่าเป็นจริงไหมถ้ามันไม่จริงอ่ะแล้วเราก็ค่อยมาดูหลัง else หลัง else มันก็เป็นการเช็คอีกแล้วก็เช็คต่อ งงไหม คือถ้าเกิดสมมุติ x เท่ากับ1ปุ๊บมันก็มาเช็คตรงนี้ใช่ป่ะ ถ้าเกิดเป็นจริงก็พิมพ์ไป ถ้าเกิด x เท่ากับ2เอ้ย x เท่ากับ3ก็ได้ แล้วก็มาเช็คตรงนี้เท็จมันจะไปหลัง else แต่หลัง else มันเป็น if ใหม่แล้วก็เช็คใหม่ มันไม่ใช่อีกแล้วก็ไปหลัง else ใหม่แล้วก็เช็ค ถ้าเกิดเป็นจริงก็ทำ เดี๋ยวเกิด x เป็น5ปุ๊บ มันเช็คตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่แล้วมันก็จะมาทำ else สุดท้ายเลย มีอะไรสงสัยไหมครับ ใน Java มันจะมองว่า if ว่า else อ่ะเป็นของ if ไหนอ่ะมันจะเข้าไปดู if ที่อยู่ใกล้สุดที่ยังไม่มี else หมายความว่าไง เช่นถ้าเกิดมี if ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้นะ ฮะ ถ้าสมมุติว่าใน if เนี่ยมันมี if อีกทีหนึ่ง ไม่มีตรงนี้ดิ สมมติ เรามี if ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงแล้วให้เราเช็คอีกเที่ยวเนี่ย เสร็จแล้วเรา หลังจากจบ2อันนี้แล้วเรามี else ขึ้นมา else เนี่ยมันจะเป็นของเงื่อนไขตัวนี้ ถ้าเงื่อนไขตรงนี้เท็จมันถึงจะออกมา else มันจะมาทำงานตรงนี้แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขตัวนี้เท็จมันจะข้ามไป มันเพราะมันถือไม่มี else ถือว่าไม่มี else สงสัยไหม มันจะว่ามันจะรู้ว่า else เนี่ยเป็นของ if ตัวไหนอ่ะมันจะเข้าไปดูตัวที่มันอยู่ใกล้สุด if ที่อยู่ใกล้สุดที่ยังไม่มี else มีใครสงสัยไหม ถ้าเรามี else เพิ่มเนี่ย ไอ้ if ตัวนี้มันมี else แล้วใช่ไหมมันก็จะกระโดดกลับไปตรงนี้ else นี้ก็จะเป็นของ if นี้ สงสัยเปล่า สงสัยเปล่า น้องถ้าเกิดสงสัยถามนะอย่าปล่อยให้มันปล่อยไป เพราะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันจะงงกว่านี้นะอ่ะ โอเคไม่ข้อสงสัยอะ ตามปกติ if อะ เมื่อกี้พี่เขียนเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ พี่ใส่ปีกกาครอบมัน <coughs> คือตามปกติแล้ว if อะ มันจะตามด้วยการทำงานหนึ่งคำสั่งเท่านั้น ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งคำสั่งมันจะไม่รู้ เช่น ตามหลักอะ if อะมันจะทำงาน หลังตัวมันหนึ่งคำสั่ง เช่นนี้ ถ้าเกิด if x เท่ากับ5มันก็จะพิมพ์ x เท่ากับ5ใช่ไหม แล้วมันก็จะพิมพ์ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดยามใดที่ x ไม่เท่ากับ5ปุ๊บ มันก็พิมพ์ไอตัวนี้เหมือนกัน เพราะหลัง if อะมันจะมองเห็นแค่คำสั่งเดียวว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นของ if นะ ไอตัวเนี้ยถือว่าไม่เกี่ยวข้องกับ if แล้ว ถ้า x เท่ากับ 5 ก็ทำตรงนี้กับตรงนี้ ถ้า x เท่ากับ 4 ก็คือจะกระโดดข้ามมันไปเลย ไม่ทำ if เพราะตรงนี้เป็นเท็จ มันก็โดดข้ามมาทำงานตรงนี้ โอเคป่ะ มันจะมองเห็นแค่คำสั่งเดียว เท่านั้น ถ้าเรามีหลายๆคำสั่ง เราก็ต้องใส่ปีกกาครอบเข้าไป การใส่ปีกกาครอบเพื่อให้รู้ว่าหลัง if การที่มันจะมองคำสั่งเดียวคือทั้งตั้งแต่ปีกกาเปิดตรงนี้ยันปีกกาปิดตรงนี้ นี่คือคำสั่งหนึ่งของ if ถ้ามีการมีปีกกาครอบเข้าไป ก็คือถ้าเกิด x เท่ากับ5ปุ๊บ มันก็จะมาพิมพ์ 5 แล้วก็พิมพ์ไอ้ตัวนี้ออกมา แต่ถ้าเกิด x ไม่เท่ากับ5ปุ๊บ มันจะกระโดดข้ามไม่ทำอะไรทั้งคู่ ปีกกาครอบคือการ บล็อกมันไว้อะให้เป็นบล็อกเดียว อ่ะ เช็คให้ดีๆว่า if ของน้อง ไม่มี semicolon ตกท้าย ถ้าน้องมี semicolon อยู่ข้างหลังนี้ปุ๊บ ถ้า if เท่ากับ 5 มันจะปริ้นแต่ if ไม่เท่ากับ 5 มันก็ปริ้นเลข 5 ออกมาอยู่ดี เนื่องจากว่าก็หลัง if มันจะตามด้วยคำสั่งหนึ่งคำสั่งไง และการที่ Java จะรู้ว่าไอ้หนึ่งคำสั่งนั้นน่ะมันจะสิ้นสุดที่ไหน มันจะมาดูที่ตัว semicolon น้องเขียน เหมือนแบบอาจารย์เขาก็บอกน้องว่าจบปุ๊บให้เขียน semicolon จบปุ๊บให้เขียน semicolon น่ะมันคือการบอกให้ Java มันรู้ว่าจบคำสั่งหนึ่งของน้องอ่ะมันจบที่ไหน semicolon เป็นตัวบอกว่าอันเนี้ยจบหนึ่งคำสั่งแล้ว if ตามด้วยหนึ่งคำสั่ง ถ้าหลัง if มาปุ๊บแล้วเจอ semicolon เลย มันก็คิดว่ามันเนี่ยทำจบหนึ่งคำสั่งแล้วมาเจอ semicolon ละ ไอตัวนี้ก็ถือว่าไอตัวเนี้ยมันอยู่นอก if ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ if เลย ต่อให้ x เป็น 5 ก็ print x ไม่เป็น 5 ก็ปริ้นอยู่ดี โอเคป่ะ semicolon ตรงนี้ run ผ่าน ปัญหาใหญ่ก็คือมันจะ run ผ่าน แต่คำตอบผิด แต่เป็นสิ่งที่เราต้องไล่หาเอาเองว่ามันผิดตรงไหน ห้ามใส่ โอเคนะ เหมือนกัน if แล้ว else ก็เหมือนกันตามด้วยหนึ่งคำสั่ง ถ้า x เท่ากับ 5 ก็ แสดงเลข 5 ออกมา ถ้า x ไม่เท่ากับ 5 ก็แสดง not 5 ใช่ไหม ก็ตามด้วยหนึ่งคำสั่งเหมือนกันแหละ ถ้าน้องอยู่ดีมีไอตัวนี้ปิดเข้ามา ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม เท่ากับ 5 ปุ๊บ มันก็จะปริ้น5แล้วก็ปริ้นตัวนี้ ถ้ามันไม่เท่ากับ 5 มันก็จะปริ้นตัวนี้ออกมา ใช่ป่ะ เพราะเนี่ยมันมองว่าเป็นการจบคำสั่งหลัง else แล้ว จำง่ายๆคือ หลัง if กับหลัง else อ่ะให้มี semicolon จบ ไม่งั้นจะผิด แต่ถ้าเกิดเป็น if เนี่ยมันจะมอง if ว่ามันเป็นหนึ่งคำสั่ง อย่างนี้ มันจะมอง if ว่าหนึ่ง if เนี่ยมันคือหนึ่งคำสั่งของมัน ก็คือมันจะมองว่าไอ้ทั้งก้อนเนี่ย คือหนึ่งคำสั่ง โอเคป่ะ ถ้าเรามี else ด้วย มันก็จะมองว่า if และ else ทั้งก้อนของมันเนี่ยคือหนึ่งคำสั่งตามหลัง if นะ ก็ ถ้าเกิดมันเช็คเงื่อนไขอย่างแรกคือ x เท่ากับ5ไหม ถ้า x ไม่เท่ากับ5ปุ๊บ ไอ้ทั้งก้อนนี่คือหนึ่งคำสั่งหลังหนึ่งคำสั่งหลัง if ไง มันก็จะกระโดดมาทำงานข้างล่างเลย โอเคป่ะ แต่ถ้าเกิด มันเท่ากับ5ปุ๊บ มันก็ทำงานคำสั่งต่อไป ทั้งก้อนนี่คือหนึ่งคำสั่งของมัน แล้วก็มาเช็ค y ต่อ ถ้าเป็นจริงก็ทำนี่ ถ้าเป็นเท็จก็ทำตรงนี้ งงไหมไม่งง จะมอง if กับ else เนี่ยหนึ่งก้อนเป็นหนึ่งคำสั่ง พี่บอกว่าหนึ่งคำสั่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตามด้วย ไม่จำเป็นต้องใส่ปีกกา แต่ในบางกรณีที่เราต้องใส่ปีกกาก็คือ สมมุติเป็นโจทย์ในลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ else ไอ้ else เนี่ยเป็นของ if นี้ขึ้นมา ถ้าน้องเขียนลอยๆเงี้ย else มันจะเป็นของ if นี้ถูกไหมเพราะมันเข้าหาที่ if ที่ใกล้สุด แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจว่าจะให้ else เนี่ยเป็นของ if ตัวนี้ เราเลยตรงนี้เราจำเป็นต้องมีปีกกาครอบ ปีกกาครอบเพื่อจะได้รู้ว่าหนึ่งคำสั่งหลัง if อ่ะมันมีอยู่แค่นี้พอนะ จะมีอยู่แค่นี้พอ ในช่วงที่ปีกกาครอบ และหลังจากนั้นก็จะไม่ใช่คำสั่ง ของเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงแล้ว else ตัวนี้จะกลายเป็นของ if ตัวนี้ทันที มีใครสงสัยป่ะ หรือว่า มีใครไม่เข้าใจไหม หรือไม่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้ว หรือว่างงตั้งแต่แรกแล้วพี่พูดอะไรอยู่